เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายปรีชายาศรีผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามปรากรทุจริตแห่งชาติ ปปช ประจำจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานปราบปรามการทุจริตและกลุ่มงาน สืบสวนการทุจริตลงพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบล อบต.ท่าฉนวน เพื่อทำการตรวจสอบโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำบ้านหนองแม่ลอนหมู่ที่ เจ็ด ต่อท่าฉนวนอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย จากการที่ได้รับแจ้งเบาะแสว่าโครงการ ดังกล่าวก่อสร้างเสร็จแล้วแต่ไม่สามารถใช้งานได้ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ โดยมีผู้แทนจากโครงการชลประทานจังหวัดสุโขทัย และนายชูชีพจันหอม นายกอบต.ท่าฉนวนนายสมบัติชูยิ้มปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าฉนวน และนายพันตรีทองเชื้อผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดร่วมชี้แจงข้อเท็จจริง พร้อมกับลงพื้นที่ตรวจสอบ ทั้งนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าโครงการดังกล่าว เป็นโครงการของโครงการชลประทานจังหวัดสุโขทัยงบประมาณ เก้าล้านหกแสนห้าหมื่น บาท ดำเนินการจัดจ้างโดยวิธีประกวดราคาด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ในการดำเนินการก่อสร้าง ได้ดำเนินการจนแล้วเสร็จซึ่งคณะกรรมการตรวจการจ้างได้ทำการตรวจรับงานงวดสุดท้าย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ต่อมาโครงการชลประทานจังหวัดสุโขทัยได้ดำเนินการจัดประชุมเพื่อทำการถ่ายโอนภารกิจให้กับอบต.ท่าฉนวน อีกทั้งปรากฏว่าสภาอบต.ท่าฉนวนมีมติไม่รับโอนภารกิจตามโครงการดังกล่าว เนื่องจากขณะถ่ายโอนภารกิจโครงการดังกล่าว ยังมีความไม่สมบูรณ์บางประการต่อมาเกิดเหตุอุทกภัยทำให้แพสูบน้ำเกิด ความเสียหายไม่สามารถใช้งานได้ ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการซ่อมแซมปรับปรุงแก้ไขของโครงการชลประทานจังหวัดสุโขทัย พร้อมกับขออนุมัติแบบเพื่อก่อสร้างสถานีสูบน้ำให้มีความมั่นคงถาวรตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่ อย่างไรก็ตามในการลงพื้นที่ตรวจสอบดังกล่าว ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสุโขทัยได้ให้คำแนะนำแก่ผู้รับ ผิดชอบโครงการชลประทานจังหวัดสุโขทัย ในการดำเนินการเพื่อให้สถานีสูบน้ำดังกล่าว สามารถใช้งานได้และเป็นประโยชน์ต่อชุมชนตามวัตถุประสงค์ของโครงการ